โอเคครับก็ต้องขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านด้วยนะครับผม <laughs> วันนี้ก็มาอยู่กับผมใน GAP Random อีกแล้วนะครับวันนี้เรามาอยู่กันในเกมลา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  Roblox นะครับผม map Pirate Ship Escape Obby นะครับผมใช่แล้ว Pirate Ship Escape Obby นะครับผมใช่นั่นไงมีโจรธงโจรสลัดอยู่ตรงนั้นด้วยนะฮะเมื่อกี้ลิ้นพันกันโทษที <laughs> เฮ้ยเราเปิดประตูออกได้ไหมอ้าวไม่ได้นะฮะมันล็อก อ๋อต้องไปทางนั้นเหรอ ไปกันเลยอ้าวอุ้ยนอนได้ด้วยมีแอนิเมชันนอน <laughs> ไปไปไปออกจากที่นี่นะ Pirate Ship Escape Obby แมปนี้ดูท่าว่าจะดีนะเนี่ย มันแบบมีแอนิเมชันนอนมีนู่นนี่นั่นด้วยนะฮะ ตกลงไปข้างล่างอ๋อข้างล่างอะเฮ้ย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  เมื่อกี้ว่าแล้วเชียวเมื่อกี้เห็นเพื่อนตกลงไปข้างล่าง ว่าแล้วเชียวว่าข้างล่างมันต้องมีอะไรบางอย่าง ไม่ต้องมาหัวเราะเลยไอ้เจ้าบ้า คือ เสียงมันเอาแล้วเกิดไกลด้วย โอเคมันจะมีทางที่ผิดและถูกนะฮะ เราจะต้องเลือกใช่ไหมเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะทุกคนผมใช้อันนี้ก่อนใช้เมาส์ดูโอเคทางนี้ได้นะฮะ ค่อยๆใช้เมาส์ดู อันนี้ทางนี้ได้นะฮะ ค่อยๆค่อยๆทางนี้ทางนี้ทางนี้ได้โอ้คุณผู้หญิงเข้าไปทางนั้นโอเคทางนี้นี่นี่ตามเข้าไปตามเข้าไปย่าในที่สุดก็ออกมาได้สักที <laughs> ผมไม่อยากโดนเจ้าเชฟที่อยู่ข้างล่างจัดการแล้วอ้าวทำไมผมเข้าไม่ได้เข้าไปสิเฮ้ยโอเคเข้าไปแล้วนะฮะ <laughs> ตกใจหมดว่าทำไมโอ้ เสียงแจ้งเตือน เปิดทีวี คืออะไรอ่ะ เราต้องแกล้งหลับเหรอ แกล้งหลับ ฉันหลับอยู่ โอเค เราต้องแกล้งหลับนะฮะ อ๋อแล้วก็เปิดดูนี่เขียวฟ้าเหลืองแดงเขียวฟ้าเหลืองแดงขาวโอเค อ่ะฮะ เขียวฟ้าเหลืองแดงขาว อ่ะฮะกดถูกแล้วไงต่อ อ๋อเราจะได้กุญแจมานะฮะ เก็บกุญแจอ๋อเราจะเปิดตรงนี้ใช่ไหม ก็มีแล้วนี่กุญแจ ทำไมเปิดไม่ได้ ฉันมีกุญแจแล้วนะ อ๋อหรือว่าต้องกลับนะฮะอ๋อผมเข้าใจละเราต้องกลับไปเปิดที่ห้องเรานะฮะใช่ไหม อ๋อตก ชิปหายล้อ อย่ามาทำร้ายฉัน ไอ้เจ้าเชฟ นั่นแหละจงทำเสียงหงอยไปซะ เราต้องมาเปิดตรงนี้ทุกคน พอเราได้กุญแจเราก็มาเปิดตรงนี้ เอาล่ะ สบาย เราไปไงต่อนะฮะ เปิดทางนี้ไหมไม่ใช่อ๋อนี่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 อุ้ยแมปนี้มันดูดีแฮะทุกคน มีปริศนาให้คิดด้วยนะฮะ เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมผมชอบผมชอบผมชอบ กดทำไมเอ่ยอ๋อเปิดทางนะฮะ ฮึบฮึบฮึบแมปนี้ดูดีแมปนี้ดูดีเป็นแมป Escape ที่ดูดี นะฮะ ชอบจังเลยโอ้มี หน้ากัปตันโจรสลัดเราทำอะไรเขาได้ไหมไม่ได้เนาะ เราต้องขึ้นไปทางนู้น แล้วเราไปไงวะนะทางนู้น หรือว่าต้องปีนกัปตันโจรสลัดนะฮะ ฮึบฮึบ เอทำไงวะ จึ๊บ ทำไงถึงจะขึ้นไปตรงนั้นได้ กระโดดกดไหมเหมือนจะถึงอยู่นะ เหมือนจะถึง เหมือนจะกดได้แต่ก็กดไม่ได้นะฮะ <laughs> เอแล้วไปไงวะเนี่ย ฮึบ หรือว่ามันมีรูอยู่ในรูปกัปตันโจรสลัด เอาก็ไม่นี่ เราต้องทำไงอ๋อหรือขึ้นทางนี้อ๋อไปทางนี้โธ่เอ้ย ไอเราก็คิดมากตั้งนานนะฮะอ๋อเราก็แค่ปีนแต่ว่ามันอันเล็กจัง ฮึบ โอ้ย มันอันเล็กจังทุกคน ฮึบฮึบฮึบ เราเปิด shift lock ได้ไหมอยากเปิด shift lock จังเพราะถ้าเกิดมี shift lock มันจะง่ายกว่านี้นะฮะ ฮึบโอเค กด เราก็กลับไปเอานะฮะ เอากุญแจ แล้วกุญแจเอาไปทำอะไรอ๋อไปไขประตูใช่ไหมผมเห็นประตูอันนึงอยู่นะฮะ ประตูสีแดง ใช่นี่ใช่ไหมล่ะคือประตูสีแดงโอเค แล้วก็ลงข้างล่างโอ้โอ มีทางผิดทางถูกให้ทดลองอีกแล้ว ฮึบอ้าว ผิด <laughs> แล้วเกิดไหนโอ้ยเกิดสกายเชียว บ้าจริงอ๋อแต่ว่ามันเชื่อมกันทุกคนทุกอย่างมันเชื่อมกันนะฮะ มันจะดูยังไงว่าอันไหนถูกอันไหนผิดล่ะเนี่ย หรือว่าเราสามารถที่จะเอาหน้าไปถูได้เหมือนเดิมนะฮะ แป๊บนึงนะซูมออกได้ไกลมากไหม อันนี้ไม่ใช่ อันนี้ไม่ใช่ อันนี้ก็ไม่ใช่เพราะมันทะลุ อ่ะอันนี้ได้อันนี้ได้โอเค อันนี้ไม่ใช่อันนี้ทะลุ อันนี้ไม่ใช่อันนี้ทะลุ อันนี้ก็ทะลุโอเค3อันทางด้านซ้ายทะลุหมดเลยนะฮะ อันนี้ใช่ ฮึบโอเคใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงแล้วทุกคน นะฮะ อันนี้ทะลุนะฮะ อันนี้ก็ทะลุ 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 อันนี้ถูก อย่าดีนะยังมองแบบนี้ได้นะฮะจะได้ไม่ต้องเกิดตายเกิดตายวนเวียน <laughs> โอ้โอ เราต้องแกล้งนอนแกล้งหลับ เพราะมันมีเสียงแจ้งเตือนมันจะมีคนมาแอบดูนะฮะ อ่ะฮะไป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  โอเคเข้าไปละนะฮะ เราต้องทำอะไรวะเนี่ย อุดอุดเหมียว อุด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 เหมียว โอ้โหยากอ่ะ บล็อกบล็อก โอ้รหัสหลายตัวเกิน หมาหมาหนึ่ง แล้วก็แมวสอง หมูหมูสาม เอ้าเรียงตามเลยนี่หว่า แพะอ้าวแพะ แพะแปด แพะแปด เป็ด เป็ดห้า เป็ดห้า หมา หมาสี่ แล้วอะไรอีกนะ เหลือหกกับเจ็ดหกเป็นม้า อ๋อม้า ม้าแล้วเจ็ดเจ็ดหมีเอาไม่มีหมีอ๋อมันคือเสียงสิงโตเหรออันสุดท้ายนึกว่าหมี อ่ะฮะกดครบแล้ว กดครบแล้วอ่ะ หรือว่ากดผิดเหรออ๋อนี่ไงนี่ไงทางเปิดแล้วพอกดครบแล้วเอาไม่ใช่นี่มันที่ที่เราขึ้นมานี่หว่า ผมกดผิดเหรอเมื่อกี้ ผิดเหรอ โอเคมาฟังใหม่นะฮะ อ่ะฮะ อูดอูด สามหมู มีแมวด้วยเหรอเมียวเมื่อกี้แมวคือตัวไหนวะอ๋อสอง เออถูกละ เดี๋ยวฟังใหม่ก่อนนะ อูดอูดสามหมูสองแมว บูหมาหมาสี่หมาป่าใช่ไหม โอเค เราต้องฟังซ้ำหลายๆรอบทุกคน ฟังใหม่อีกรอบ หมู แมว หมาป่า แพะแปด เป็ดห้า ม้าหก แล้วก็หมา1ใช่ไหมแล้วก็สิงโต7ปะ เดี๋ยวลองฟังอีกรอบ อูดอูดหมู3แมว2หมาป่า4 8แพะ5เป็ด6ม้า1หมา7สิงโตโอเคได้ละ3 2 4 3 2 4 8 5 6 8 5 6 1 7 1 7ได้สักทีเว้ย กว่าจะได้ บ้าบอคนละครังข้างฝา แล้วเราเปิดประตูนี้เพื่ออะไรอ่ะ มันมีที่ไหนไปต่อได้อีก นะฮะ เราเปิดประตูนี้มาแล้วเราได้อะไรอีกอ่ะ เราไปทางไหนต่ออ่ะ นะอ๋อนี่ทางนี้มันเปิดนะฮะ โอ้ มีคนแอบ เราต้องหนี โอ้ no คนหัวยักษ์ คนหัวยักษ์ กำลังไล่เราอยู่ เขาจะจัดการแล้วโอเคเปิดประตู อย่าฉันออกมาแล้วจะคนหัวยักษ์แกทำอะไรฉันไม่ได้โอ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 ้ ฮึบ ฮึบอ้าว โธ่ตาย โอเคเราต้องค่อยๆหยุดค่อยๆไปทุกคนอ้าวยังตายอีก เฮ้ยบ้าจริง นะฮะ ฮึบค่อยๆไป เฮ้ย เซ็งชะมุด เซ็งชะมุดเลย เซ็งชะมุดชะมุดเลยต่อไปแล้วนะ โยนขวดสงครามขวด บ้าบอสิ้นดี ฮึบ บ้าบอสิ้นดีสงครามขวด นะฮะ ฮึบ เราต้องค่อยๆเพราะว่าขี้เกียจเดินไกลนะฮะ เดินไกลมันเดินไกลเราค่อยๆไป ใช่ ค่อยๆไปค่อยๆไป แบบนี้ผมชักเริ่มไม่ค่อยชอบแล้วนะฮะมันเริ่มยากเกินไปสำหรับผม <laughs> ตั้งแต่กดสัญลักษณ์หมีหมูแล้วนะฮะ จริง ตั้งแต่กดหมีหมูแล้วเนี่ย คว้างไปคว้างกลับ โอเค คว้างไปคว้างกลับแล้วเราก็ไปใช่ไหม นะฮะคว้างไปคว้างกลับแล้วเราก็ไปโอเค คว้างไปคว้างไปอันนี้คว้างไปคว้างไปเฉยๆคว้างไปคว้างไปโอเค นะฮะคว้างไปคว้างกลับมีอีกหลายอันไหมไม่คว้างไปคว้างกลับเฉยๆอันนี้ โอเคอันนี้ก็คว้างไปคว้างกลับใช่ไหมอ๋อไม่ใช่คว้างไปคว้างไป อันนี้คว้างไปคว้างกลับ อ่าฮะคว้างไปคว้างกลับไปไปไป ยากกว่าจะผ่านนะเนี่ย โอ้หวัดดีเพื่อน ในรออะไรอยู่ มันมีคนดักเหรอหรือว่าไงอ่ะ ผมว่าใช่แน่ๆมันต้องมีคนดัก นะฮะ มันต้องมีคนดักรอ jump scare แน่นอนทุกคน มั่นใจ 1,000,000% นะฮะ ใช่ไหม โอ้โหเสียงเพลงอย่างเร้าหรือ ผมไม่ชอบเลยมันกดดันอ่ะ อ๋อนี่ไง เราต้องหากุญแจให้เจอ เพื่อมาเปิดประตูนะฮะโอ้โหงานหยาบแล้วทีนี้ ว่ามันเริ่มเยอะเกินไปแล้วอ่ะตอนแรกผมชอบตอนนี้ผมไม่ชอบแล้วผมอยากเลิกเล่นแล้วเนี่ย <laughs> มันเรื่องราวมันเยอะเกินอ่ะผมไม่ชอบอ่ะมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่เลยอ่ะ ผมเลิกดีกว่าไหมเนี่ยแบบนี้นะฮะทุกคนโอ๊ยนี่ไงเจอแล้วกุญแจ เอามา ครับ เอาสวัสดีเพื่อน เฮ้ย อะ นี่ไงคนไล่นะฮะ ว่าหาว่าหา แล้วมันวิ่งไวกว่าผมซะด้วย บ้าจริงแก แล้วแกวิ่งไวกว่าฉันแล้วฉันจะหลบแกยังไง นั่นดิ บ้าบอคอละคังข้างฝา นะฮะโอ้ยได้มาอีกกุญแจหนึ่งนะฮะ เอาแล้วมีคนจะไล่ผมมากกว่าอีกมากกว่าเดิม โอเคได้มาแล้วโอ้ยมันจะไล่อะไรนักหนาฟะ ไอ้พวกเวงเนี่ยไอ้พวกเวงอะ แกจะไล่ฉันทำไมนักหนา ไปซะ ไม่ต้องมาหัวเราะเลย แล้วทางมันอยู่ไหนเนี่ย ทางไปต่ออะ ทางไปต่ออยู่นี่ เปิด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 สิเฮ้ย วู้ กดดันไม่ชอบเลย อันนี้อะไรอีกวะเนี่ย What the hell ฮึบฮึบ เฮ้ย เราต้องพยายามขึ้นไปข้างบนนะฮะทำไมมินิเกมมันเยอะเกินไปหรือเปล่าผมว่า อะไรไม่รู้เต็มไปหมดเลยทุกคนอะ เราต้องกลับขึ้นไปใหม่นะฮะ โอ้โหย ยากอันอื่นยังพอรับไหวแต่นี้ผมเริ่มรู้สึก ว่ามันไม่ใช่แนว Escape แล้วเนี่ย นะฮะนี่มันบ้าอะไรกันนี่มันเอาเกมทุกเกมมารวมกัน เพื่อให้มันดูยากๆมากกว่าไหมเนี่ยนะฮะ จริง แล้วอันนี้มันจะขึ้นได้ยังไงวะในเมื่อไม่สามารถเปิด shift lock ได้ หรือเปิดได้วะ shift lock อะเปิด shift lock ไม่ได้ อ๋อหรือเราต้องใช้มุมมองบุคคลที่หนึ่งแทนนะฮะ ต้องใช้มุมมองบุคคลที่หนึ่งถึงจะได้ตรงเนี้ยนะฮะเพราะว่า มันไม่มี shift lock ได้ พึบพึบพึบ โอเคโอเค ไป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  เฮ้ย มันยากจังทุกคน มันจะมียากกว่านี้อีกไหมอะ นี่ถ้าเกิดผมร่วงผมไม่เล่นต่อแล้วนะเพราะว่าผมขี้เกียจปีนขึ้นมาใหม่ <laughs> โอเค นะฮะ ร่วง ไปเล่นต่อละใครอยากเล่นแบบนี้ก็มาเล่นเก่าเองนะฮะตอนแรกก็รู้สึกล้ำดีรู้สึกสนุกดีแต่ว่าพอหลังๆแล้วมันแบบมันเยอะเกินทุกคนมันใส่ทุกอย่างมาเยอะเกินความจำเป็นแบบ Escape ธรรมดานะฮะ แมป Escape มันควรจะเล่นจบภายในไม่เกินครึ่งชั่วโมง แต่อันเนี้ยดูทรงแล้วน่าจะเป็นชั่วโมงแน่ๆกว่าจะเล่นจบนะฮะกว่าจะจบอันนี้มันต้องมีอย่างอื่นอีกแน่นอนที่มันน่าจะยากกว่านี้เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยผมไม่เล่นต่อละ